เรามาดูปัญหาของข้อเข่า เราเห็นว่าจะมี ส่วนที่ชี้อยู่เนี่ย ทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมาก นะกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมากกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็อยากจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมาก เสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับ มันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหา ก็จะเห็นมีพรุนๆนะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูก ทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไง มันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่า เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสาร 3 ตัวเยอะเกินไป ที่เราเรียกว่า TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 มากกว่าปกติ นะฮะเมื่อมากกว่าปกติ ก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับ แล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไร มันก็ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำให้เกิดอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น ก็คือต้องลด สาร 3 ตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืช 5 ตัวที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ แล้วก็ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสาร 3 ตัวนี้ได้จริงๆ เราก็ให้อาสาสมัครใช้ จากนั้นเราก็ เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะในจากเลือดนะครับ แล้วก็ดูซิว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสาร 3 ตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับ สาร 3 ตัวมันจะหลั่งอยู่แค่นี้นะครับ เป็นไปมาตามมาตรฐาน ถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรา มันก็ควรจะหลั่งเท่ากันใช่ไหม นะควรจะหลั่งเท่ากัน แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ก็ปรากฏว่ามันหลั่งตัวแรก หลังจาก 15 วัน แค่ 7%เท่านั้นเอง นะฮะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ 7%ตัวที่ 2 เหลือ 65%แล้วก็ตัวที่ 3 เหลือ 50%เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่า ทุกๆคน ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ในวันที่ 15 จะต้องได้ผล